ดีนะย้อนเอาไปอ่าน ไม่งั้นตักมะพร้าวสี่ถุงเลยแหละ ช่วยเพื่อนค่ะ ที่ชื่อว่าฉัน นี่ชาเขียว มะพร้าว เพิ่งเติมเมื่อกี้ไม่น่าเขากลับไปนะ เพราะมันจะหมด ฮึบ ฮึบ จ้าเสร็จแล้วจ้า ชาเขียวนมสดนี่ว่า เสร็จแล้วนะตัวเองแต่ตังทางนู้นเลยได้เลย เชิญค่ะ คิวที่สิบสิบอะไรนะ สิบแปดค่ะ